ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำให้พระธรรมชี้ทาง ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีธรรม ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีทาง ที่ใดมีเธอ ที่นั่นมีฉัน ที่ที่ธรรมะผลิบาน ดอกไม้ผลิบานบนพื้นดิน ธรรมะผลิบานทั้งโลก ฉันจะเผยแผ่พระธรรมไปให้ไกล ขอเพียงเธอหันมา พระธรรมจะคลี่ของใจ
นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศและพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงกล่าว ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระขอโอกาสเพื่อนสัตมิก ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย
ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์
วันนี้เป็นวันดี วันสีมงคลโชคดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อตอนค่ำได้ขึ้นไปรดน้ำต้นศรีมหาโพธิ์ที่ปลูกเอาไว้ หญ้าก็เริ่มยาว เมื่อหญ้ามันยาวมันก็รก เมื่อมันรก สัตว์เลื้อยคลานมันก็จะไปอาศัยไปอยู่ เป็นที่อยู่ของมัน แต่โชคดีว่า โอ้ งู มันเลื้อยมามันก็สีคล้ายๆ กับหญ้าแห้ง ถ้าไม่สังเกตดีๆ ไม่เห็นก็อาจจะไปเหยียบ อาจจะถูกฉกถูกกัด โอ้ ถ้าถูกกัดแล้วก็คงจะเอวังแล้ว <laughs> ยังถือว่าโชคดีอยู่ที่ได้เห็นมันก่อน หลวงปู่ชาท่านเคยเทศน์เอาไว้ ว่าอารมณ์หรือกิเลสทั้งหลายที่เข้ามาสู่ใจ ถ้าเห็นมันก่อน เราก็จะไม่ไปเหยียบ จะไม่ถูกกัดถูกฉก ถ้าเราเห็นอารมณ์ เห็นกิเลสก่อน สติระลึกรู้เท่าทัน ถึงกิเลสความโกรธ ความโลภ ความหลงมันจะมีอยู่ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายได้ ท่านว่า พอมาเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ มันจริงของท่านจริงๆ ถ้าเรารู้เห็นเท่าทันอารมณ์ในขณะที่ผัสสะ ไม่หลงเวทนา ไม่ก่อเกิดตัณหาขึ้น อุปาทานก็อาศัยเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเจริญธรรมกรรมฐานจึงเป็นสิ่งสำคัญมากท่านทั้งหลาย ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็อย่าทิ้งกรรมฐาน พยายามฝึก พยายามใส่ใจระลึกรู้ให้ดี ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั่นน่ะ มันคืออะไร ต้องแยกแยะให้ออก ก็ต้องอาศัยความสงบทางจิต ฝึกฝนอบรมไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวจิตมันคุ้นเคยกับสภาวะธรรม มันก็จะรู้เท่าทันอารมณ์ แต่วันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยสบายๆ ผ่อนคลาย ก็ไม่ได้อยู่หลายวัน ต้องไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้ป่วยไม่สบาย วันนี้ก็ได้กลับมา คุณตาท่านก็มาเล่าให้ฟัง โอ้ย คิดถึงอาจารย์หลายว่านะ ไปเปิดเห็นในโทรศัพท์ว่านะ ดีใจ เปิดเห็นอ้าวอาจารย์ยิ้มให้ด้วยก็ฮัลโหลฮัลโหล คุยกับเราทางโทรศัพท์ ที่ไหนได้เรากำลังถ่ายทอดสด ยังหาว่าเรายิ้มให้อีกว่าอย่างนั้น ถามทำไมก็ไม่ตอบมา นี่ความไม่รู้ ก็เลย จะไปตอบได้ยังไงเนาะกำลังถ่ายทอดสดอยู่ เปิดโทรศัพท์มาเจอมาเห็นพอดี ดีใจใหญ่ถามนู่นถามนี่ ถามแล้วยังไม่ตอบกันว่าอีก ยังมายิ้มให้อีกมา <laughs> ความไม่รู้นี่ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจะต้อง ศึกษาพระสัทธรรม ศึกษาความจริงเราจะได้รู้เท่าทันอารมณ์ ถ้าเราไม่ศึกษาความจริงเราก็จะ ไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจเราก็ไม่รู้ เมื่อไม่รู้มันก็เลย ทำให้ตนเองต้อง ประทุษร้ายตัวเอง อย่างนั้นน่ะ นั่นคุณตานั่นแหละ เห็นเราในโทรศัพท์ก็คิดว่า จะคุยกันเนาะ <laughs> จะคิดว่าเปิดกล้องโทรคุยกัน ที่ไหนได้เรากำลังถ่ายทอดสด อันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เพื่อเป็นข้อคิดให้เราได้พิจารณาเหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้ตามความเป็นจริงของโลกของสงสาร ยอมรับไม่ได้ เราก็ทุกข์ ความจริงของโลกของสงสารของอัตภาพร่างกายที่จะต้องท่านทั้งหลายจะต้องเผชิญแม้กับผู้พูดเอง เมื่อเกิดมาแล้วจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่เจ็บป่วยไม่สบาย อันนี้จะต้องเกิดขึ้น ไม่มากก็น้อย ถ้าอกุศลวิบากข้อปาณาติบาตมาก เจ็บป่วยก็จะมาก ถ้าสร้างบุญสร้างกุศล ให้ชีวิตเป็นทานให้หยุกยารักษาโรค ดูแลอุปถัมภ์อุปถาก พระภิกษุผู้ป่วย หรือดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ ช่วยสงเคราะห์เขา ช่วยค่ายาบ้างค่านั่นค่านี่ช่วยให้เขาได้หายป่วย ก็จะเป็นเหตุทำให้ มีสุขภาพแข็งแรงถึงบาปอกุศล อาจจะเคยทำร้ายสัตว์ทำปาณาติบาตมาเยอะ แต่ก็สร้างสั่งสมบุญ ในการช่วยเหลือชีวิตของผู้อื่นหรือว่าให้หยุกยารักษาโรค ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สุขภาพของเราแข็งแรงมันก็ต้องมาบวกลบคูณหาร แล้วก็มาบวกกับ พฤติกรรมการกระทำในปัจจุบันด้วยว่าดำเนินชีวิตอย่างไร เห็นแล้วชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกนะ มีแต่เรื่องทุกข์ที่จะต้องบำบัด เห็นความทุกข์ของคน เกิดจากการเจ็บป่วยเนี่ย ยิ่งทุกวันนี้ โรคมากับอาหาร อาหารเป็นพิษ มีมากเลยทีเดียว นี่ บางทีบางท่านคนเห็นแก่ได้ พ่อค้า บางทีอาหารมันขายไม่หมด ทำยังไงมันจะไม่เสีย พวกผักพืชสดอย่างนี้ก็ใช้ยาฉีด ใช้ฟอร์มาลีน ฟอร์มาลีนเข้าไว้ฉีดศพ ทีนี้มันฉีดผัก ฉีดปลา ฉีดปลาหมึกอย่างนี้ เพื่อไม่ให้แมลงวันมันมาตอม ปลาแดดเดียว หรือหมูแดดเดียวก็ฉีดไป เนี่ยความเห็นแก่ตัว แต่เมื่อคนเขากินแล้วมันก็เกิดสะสมสารตกค้าง ก็ทำให้เป็นโรคเป็นภัย ถ้ามันมีจำนวนมากปริมาณมากก็อาจจะถึงกับการเจ็บป่วยล้มป่วย ต้องเสียค่าใช้จ่ายเสียเวลา นี่เพราะความโลภเพราะความเห็นแก่ได้ของคนนี้เอง โดยไม่คำนึงถึง แต่การกระทำเช่นนั้นของคนเหล่านั้นย่อมได้รับผลอย่างแน่นอน แม้แต่คนที่ได้ไปกินอย่างนั้นก็แสดงว่า ก็คงเคยเบื่อหนู หรือว่าเบื่อสัตว์ เบื่อปลาอะไร ให้ยาพิษเขากินนี่ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆนะท่านทั้งหลาย มันมีเหตุของมันมาทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นการขัดเกลาจิตใจของตนเพื่อเป็นเครื่องชำระ ความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นตอ มันเป็นสิ่งที่ห้ามได้ยากเหมือนกันนะ บางที การที่ได้เห็นได้ยินเนี่ยมันมาเข้าทางนี้แหละ ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่เราไม่ชอบใจหรือพูดไม่เข้าหู ก็จะทะเลาะ ก็ได้ไปเห็นดูข่าวในทางทีวี เรื่องไม่น่าเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องในข่าวนี้มันทำให้เราเห็นความทุกข์ของชาวโลก ว่าคนบกพร่องอย่างนี้เป็นอย่างนี้ บางทีบางครั้งก็โลกมันน่ากลัวเนาะ ดำเนินชีวิตด้วยความโลภ ก็เลยอยากได้ อยากได้ไม่มีเงินทำยังไง ก็ไปขอยืมเงินเขา ยืมเงินกู้หนี้นอกระบบ เมื่อยืมกู้หนี้แล้วก็ส่งคืนเขาไม่หมด ติดค้างเขาอยู่100เขาก็มาทวง พอมาทวงไม่มีให้เขา เขาก็จับมาซ้อมมารุมกระทืบ ก็โกรธเขา เมื่อโกรธแล้วทำยังไง เอาคืนเลย ก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง มีปืนอยู่กระบอกหนึ่งก็ตามล่าไปถึงที่บ้านลุยเข้าไป ยิงเขา ตาย ไม่นานก็ถูกเขาจับได้ เรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ก็กลับกลายเป็นทุกข์เป็นโทษนี่เพราะคนไม่เคยฝึกฝนอบรมจิตใจ ไม่รู้ ประมาณตนเองจึงทำให้ตัวเองเดือดร้อน จะว่าใครผิดใครถูกมันก็ไม่ได้หรอกบางทีถ้ามองเห็นเฉพาะ ในเหตุการณ์ปัจจุบันนะท่านว่าใครผิดใครถูกหรอก เจ้าของ ผู้ที่ปล่อยเงินกู้หรือว่าผู้ที่ไปกู้เขาผิดนะ แต่มองในโลกปัจจุบันก็ตามนั้นแหละ แต่ถ้ามองเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องกฎแห่งกรรม นะ คนที่ถูกฆ่านั่นแหละก็สมควรแล้ว นะเมื่อถูกฆ่าอย่างนั้นก่อนตายก็พยาบาทเขาอีก ต่อไปชาติต่อไปก็ไปฆ่ากันอีก ฆ่ากันไปฆ่ากันมาฆ่ากันไปฆ่ากันมานี่ท่านจึงบอกว่าเวร จะระงับด้วยการจองเวรนั้นไม่มี เวรมันมาจากไหนล่ะก็มาจากความโกรธคือโทสะ โทสะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยก็ผัสสะเกิด ทุกขเวทนาไม่ชอบใจ มันก็เกิดบันดาลโทสะจึงได้ทำกิริยาทำกรรมอย่างนั้น ผลสุดท้ายก็ต้องไปทนทุกข์ลำบากในคุกในตาราง ครอบครัวลูกเมียก็ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเด้ เราไปติดคุกติดตารางนี่เพราะอะไรเพราะอารมณ์ใช่ไหม เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายเมื่อมีชีวิตอยู่นี่อย่าประมาท ให้ตั้งมั่นอยู่ในพระสัทธรรม ดีชั่วพวกเราท่านทั้งหลายก็รู้หมดแหละ แต่เราก็ต้องมาควบคุมบริหารอารมณ์ด้วยองค์กรรมฐาน การเจริญสัมปชัญญะการเจริญสติรู้เท่าทันอารมณ์รู้จักคิด จะรู้จักคิดผิดคิดถูกได้ก็ต้องรู้จักได้การฟังพระสัทธรรม ในการที่จะเจริญในกุศลกรรมบท ทั้ง10ประการคือกายสุจริต3วจีสุจริต4มโนสุจริต3กายคืออะไรนี่กายที่สามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ทำฆ่าสัตว์นี่ก็ทำได้ด้วยกายก็ต้องละเห็นไหม คนที่จะฆ่าได้ก็ต้องโกรธเนี่ยอย่างยกตัวอย่าง ข่าวในเรื่องนี้ เมื่อความโลภเกิดขึ้นโลภมากก็ลักไปคดไปโกงเขา หรือว่าจิตใจประกอบด้วยราคะก็ไปผิดลูกผิดเมียครอบครัวก็แตกแยก ผลสุดท้ายก็ทุกข์เนี่ยต้นตอของปัญหามันมาจากตรงนี้แหละเนี่ย แต่เราท่านทั้งหลายใครบ้างจะเห็นความสำคัญ มีแต่ความคิดโลภอยากได้ เอารัดเอาเปรียบความเห็นแก่ตัว อัตตามานะทิฏฐิ โอ้ย ใส่กัน ความยึดมั่นถือมั่น นี่คนนั้นไม่รู้ความจริงมันก็เลยทำให้ประทุษร้ายตัวเอง สำรวมในสุจริต วจีสุจริต โกหก ส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อเนี่ย สี่อย่างนี้ทำรักษาได้ยากนะ ถ้าคนไม่เคยฝึกมา คนที่เคยโกหกบ่อยๆ โกหกจนเป็นอาชีพ โกหกจนเป็นนิสัย จนกลายเป็นเรื่องธรรมดา คนที่ชอบโกหกเนี่ยมักจะไม่มีสัจจะ ไม่มีสัจจะก็ไม่มีความหนักแน่น กลายเป็นคนโลเล ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะไม่รักษาสัจจะ ยิ่งทำการค้าขาย ติดต่อธุรกิจการงาน ถ้าไม่มีสัจจะแล้วชีวิตล่มจมสลาย ผัดวันประกันพรุ่ง นี่ มโนสุจริต โลภอยากได้ของผู้อื่น แม้แต่คิดก็ผิดแล้ว พยาบาทปองร้ายอยากให้ผู้อื่นชิบหายวายวอดด้วยความโกรธ โทสะพยาบาทปองร้ายขัดเคืองเคืองขัด หงุดหงิดรำคาญ เอาแต่ใจตนเอง อันนี้ระวังให้ดี แม้แต่ความคิดนะ มันก็จะสั่งสมไปเรื่อย กลายเป็นคนขี้หงุดหงิดง่าย ไปอยู่กับใครกับใครก็ยากลำบาก อันสุดท้ายก็มิจฉาทิฏฐินี่ ไม่เห็นผิด ไม่รู้จักอันไหนผิดไหนถูก ไม่รู้ ไม่สนใจฮะ เอาความชอบความไม่ชอบของตนเองเป็นใหญ่ ชอบก็เอามา ไม่ชอบก็ผลักไป ทำอะไรตามใจตนเองก็ล่มจมชิบหาย นี่ชีวิตของคนในโลกในสงสารในยุคปัจจุบัน ถ้าไม่มีพระธรรมเป็นเครื่องนำชีวิตเนี่ย มันจะชิบหายเลยแหละท่าน ดังนั้นการตั้งอกตั้งใจตั้งมั่น คิดที่กล้าจะทำความดี ถ้าเราสำรวมระมัดระวังทางกายวาจาใจเนี่ย ใจเราจะต้องฝึกฝน จะต้องรู้จักแยกแยะว่าอันไหนผิดอันไหนถูก อันไหนพอให้อภัยได้ก็ให้ เพราะอะไร สิ่งที่เราถูกกระทำมา ไม่ใช่ว่าจะสอนให้เรายอมนะ ไม่ใช่ยอมกันไปทุกเรื่อง ไม่ใช่ ก็ต้องมีเหตุและผลชี้แจง แสดงให้เขารู้ ถ้าเขาเข้าใจผิด ถ้าเราปล่อยไปเลยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการไม่ปกป้องสิทธิของตน เดี๋ยวเขาก็มาเบียดเบียนทำร้ายเรา เอาไปมาบุคคลที่มาเบียดเบียนเรานั่นแหละ เขากำลังทำลายตัวเอง ทำบาปแล้วก็จะนำให้เขาไปสู่อบาย การที่เราไปชี้แจงแสดงบอกความจริง ไม่ใช่ว่าไปแก้ตัว แต่ว่าพูดความจริงให้เขาเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจความจริงแล้วก็ชื่อว่าเป็นการ เมตตาเขาแล้วก็ช่วยเขาให้ออกจาก ความเห็นผิด ออกจากความผูกโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทกัน อันนั้นก็เราก็ต้องป้องกัน ชีวิตของตนอย่างนี้ คือชี้แจงแสดงเหตุผลตามเวลาอันเหมาะอันควร ไม่ใช่อะไรก็จะยอมเขาไปหมดอย่างนั้นไม่ได้ไม่ถูกนี่แหละไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ ก็ช่างมันเถอะมันกรรมของเรานะ อะไรอะไรก็จะไปโยนให้แต่กรรมก็ไม่ได้นะ ก็ต้องดูแยกแยะกันเป็นเรื่องเป็นประเด็นไป แต่การให้อภัยการยอมกันนะ ถือว่าเป็นการผ่อนปลน ปลดเปลื้อง แต่เราก็จะต้องทำความเข้าใจด้วย บางทีบางครั้ง เรา ไม่รู้จักให้อภัยกันไม่รู้จักเมตตาต่อกัน มันก็จะเกิดเรื่องวุ่นวายอย่างที่ยกตัวอย่างมาในข่าว ที่เกิดขึ้น เลยข่าวหนึ่งก็ทำร้ายกัน คู่กรณีก็อายุ40กว่า อีก ผู้ที่เป็นจำเลยที่ไปฆ่าเขาตายด้วยไม่ได้เจตนาแหละ อายุกับจะ60แล้ว เรื่องก็มีอยู่ว่าคือ เจ้าคนอายุน้อยเนี่ย มาจีจ๋ากับภรรยาของเขาละมั้ง หึงกัน <laughs> โอ้ยแก่แล้วยังมาหึงกันอีกนะ พอหึงกันดังนี้ ผู้ที่อายุมากผู้ที่เป็นจำเลยเนี่ยก็ พา ลูกหรือหลานนี่แหละไป บุกถึงเรือนเลย ทั้งนั้นก็เมา <laughs> คนเมาก็คุยกันไม่รู้เรื่อง พูด อาจจะบันดาลด้วยโทสะด้วยความเมาก็เลยทำให้ฝ่ายนี้โกรธ เขาโกรธก็ล็อกคอขึ้นรถนะ ขึ้นรถกระบะ เอากระสอบสวมหัวมานะ <laughs> คือจะเอาไปคุยกันที่บ้านหรือยังไงก็ไม่รู้แล้วตอนนั้น เอาไปมาก็สู้กันขัดขืนทั้งนี้ก็บีบคอเขา ด้วยความโมโห จนขาดใจตายเมาด้วยจะไปสู้อะไรได้คนเมา นี่มันก็เริ่มมาจากอะไรนี่ ไม่รักษาศีลไม่ประพฤติธรรมไม่ได้ ตั้งตนอยู่ในสุจริตธรรม พอเจ้านั้นตายก็ปกปิดความผิด ทำยังไง ก็เอาไปทิ้ง ทิ้งแล้วก็หนีความผิดไป 3 วัน ตำรวจเขาก็กดดัน ผลสุดท้ายก็ยอมรับสารภาพ ยังติดคุกนะ ดูสิ เรื่องไม่น่าจะเป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องเพราะอะไร เพราะไม่รู้เท่าทันผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เอง ไม่ได้ฝึกฝน ไม่ได้ยั้งคิด อะไรผิดอะไรถูก เอาแต่ความชอบใจไม่ชอบใจ นี่ เราท่านทั้งหลาย ถ้าเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราล่ะ เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร มองคนอื่นแล้วก็สะท้อนย้อนถึงใจตัวเอง เตรียมไว้ ไม่รู้ว่าอกุศลวิบากที่ไม่ดีจะส่งผลมาในชีวิตของเราอย่างไร แต่ถ้าสมมติว่าในเรื่อง ถ้าคนที่เป็นจำเลยนี่ ฆ่าเขาตาย ถ้าไม่หึงหวง เขาอาจจะไปคุยหยอกล้อกันเล่นตามภาษาคนรู้จักกัน แต่ว่าคนแก่นะคิดมากเนี่ย หวงว่าเป็นภรรยาของตนเองก็กลัวภรรยาจะไปชอบไปเล่นชู้กับเขา ก็เลยบันดาลโทสะโกรธนะ แต่ถ้ามีธรรมะหน่อยก็สามารถที่จะรู้เท่าทันความโกรธได้ ขณะที่เห็น ขณะที่ได้ยิน แม้แต่ตัวเราของเรามันยังไม่มีเนาะ จะต้องแก่กันไป แล้วปัญญาก็เพิ่งมาทีหลัง ถ้าเขาจะไปอย่างนั้นก็แสดงว่าเขาเคยผูกกรรมผูกเวรนะ เขาเคยเป็นคู่รักหักสวาทกันมาในอดีตชาตินะเนาะ พอมาเจอชาตินี้เขาถ้ามีใจนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ต้องยอมรับนะ ยอมรับ ถ้าเขาจะไปจริงๆนะ โอ้ย อายุป่านนี้แล้วไปก็ไปเถอะ <laughs> เราเฒ่าแก่แล้วก็หาสาระ คือการหันเหชีวิตเข้าสู่ทางธรรมซะ ก็น่าจะดีกว่า ดีกว่าไปนอนอยู่ในคุก อันนี้กรณีหนึ่งนี่ มันก็มาจากที่นี่แหละ เผลอเลอสติ ประมาท เมื่อกระทบผัสสะอารมณ์ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ก็เลยเกิดทุกขเวทนาไม่ชอบใจ จึงเป็นเหตุให้เกิดตัณหาความสำคัญตน บันดาลโทสะ เกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ว่าเรารู้เราทราบว่านั่นของเรา นั่นมาเอาของเรามาแย่งชิงของเรา ก็ก่อภพก่อชาติเกิดอีกแล้ว ก็เป็นอย่างนี้แหละสัตว์โลก ก็ไม่รู้ว่าจะยุติจบลงที่ตรงไหน ถ้าเราไม่หันเข้ามาฝึกฝนอบรมจิตใจ ต้องฝึกอบรมจิต ฝึกจิตให้ดี แล้วก็เอาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เป็นกุศลธรรมและอกุศลธรรม ต้องรู้จักแล้วก็มาฝึก มาขัดเกลามาลดมาละ ถ้าเราไม่ลดละความโลภโกรธหลงนี้ ไม่รู้เท่าทันอารมณ์นี้ วันหนึ่งมันจะฉกกัดเรา เหมือนกับเราไม่เห็นงู ไม่เห็นงูไม่ไปเหยียบคอมันก็กัดเรา อันนี้คนไม่เห็นอารมณ์ของตนเหมือนกัน ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ก็ปี๊ดโกรธนะไม่มีความอดทน สติไม่ระลึกรู้เท่าทันก็จะได้รับความเดือดร้อน ดูสิในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อทำผิดแล้วก็ต้องถูกจองกรรม ถูกจองกรรมตามกฎหมายบ้านเมืองติดคุกติดตาราง แล้วชีวิตหลังตายก็จะต้องไปเสวยอกุศลวิบากที่ตนเองทำเอาไว้ ถ้าใจเศร้าหมองหลังตายเราต้องไปทุคติแน่นอน ดูนะชีวิตนี้ต้องใช้ประโยชน์ใช้ให้ดี มิฉะนั้นมันจะเป็นทุกข์เป็นโทษ หันกลับมามองดูชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ขณะนี้ตอนนี้เป็นอย่างไร จิตใจของเรามันโหยหาเกาะเกี่ยวอยู่กับสิ่งใด มองไปดูคนรอบๆข้างหรือสิ่งของที่เรามีอยู่ บอกกับตัวเองเถิดว่าไม่ว่ามันหรือเราก็จะต้องจากกัน แม้แต่ตัวเราก็จะต้องแก่ชราผลสุดท้ายบ้านที่เราสร้างมาด้วยกับมือ ด้วยความยากลำบาก อุตสาหะอดทน ผลสุดท้ายเขาก็จะหามเราออกจากบ้าน บ้านหลังนี้ก็จะเป็นสมบัติของคนอื่น สรุปว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราแค่อาศัยแม้แต่ร่างกายนี้เหมือนกัน ต้องเตรียมจิตเตรียมใจไว้นะ ถ้าไม่เตรียมแล้ว เป็นอะไรมาแล้วก็ห่วงหน้าพะวงหลัง สามีภรรยา ลูกเต้าเหล่าหลาน ทรัพย์สินเงินทอง ถ้าไม่หัดปลงเอาไว้นี่ ตายหลังจากตายแล้วนี่ไม่ดีแน่ เพราะด้วยอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรานี่แหละ โอ้น่ากลัวนะท่านทั้งหลายอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทให้เจริญทำกรรมฐานบ้าง ให้รู้จักทำบุญทำทานรักษาศีลบ้าง ชีวิตเราก็จะไม่ตกต่ำลำบาก อย่างน้อยก็มีเครื่องอยู่ เครื่องอาศัยทางจิตทางใจ ถ้าความแก่ความเจ็บ และความตายความพลัดพรากเข้ามาย่างก้าวเข้ามาในชีวิต ในสิ่งที่เราหามาทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ ต้องรู้ว่านี่แค่อาศัยนะ บางคนก็โอ้ยตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ โอ้ยอย่างนั้นไม่หาอะไรแล้วงั้น มันก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ในฐานะอะไร เป็นคฤหัสถ์เราก็ต้องแสวงหาทรัพย์ ถ้าเป็นนักบวช เราก็ต้องสละทรัพย์ เราแสวงหาธรรม มันถึงจะ เป็นคู่เป็นสิ่งที่เกิดคุณเกิดค่าเกิดประโยชน์เอาละเนาะ การได้นำสารธรรมเล็กๆน้อยๆจากที่ไปเห็นไปประสบการณ์มา อุปมาอุปไมยให้เป็นธรรมะข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจ เป็นเครื่องดำเนินชีวิต อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งหน้าตั้งตาในการเจริญกุศลธรรม ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจผ่องใส ปลอดภัยใจเย็นเห็นธรรมมั่งคั่งร่ำรวย โดยทั่วหน้ากันทุกรูปทุกนามเทอญ